คุณรู้ไหมคะว่าจริงๆแล้วอ่ะเรามีทั้งเงินแล้วก็มีทั้งความสุขไปได้ในเวลาเดียวกัน อย่างแรกเลยนะ คือคุณต้องมองเห็นความเป็นไปได้ก่อนว่า คุณไม่ต้องทิ้งความสุข หรือคุณไม่ต้องทิ้งเงิน คุณสามารถมีมันได้ทั้งสองอย่างในเวลาเดียวกัน คราวนี้พอเราเลือกแล้วว่าฉันจะมีทั้งเงินและความสุข ไม่ว่าฉันจะมีความเครียดหรือว่าไม่สบายใจเรื่องไหน ปล่อยมันไป แต่เราเลือกที่อย่างอื่นฉันไม่สนนะคะ จะมีความสุขเท่านั้น แล้วก็มาโฟกัสว่าถ้าฉันจะมีเงินทางไหนบ้าง ในวินาทีนี้ที่มันจะทำได้ วินาทีนี้สิ่งที่ทำเงินให้กับคนได้เยอะที่สุดเนี่ยนั่นก็คือการที่เอาตัวเองเข้ามาสร้างตัวตนบนออนไลน์ และสร้างรายได้บนออนไลน์ มีคนนึงนะคะ เธอไม่รู้อะไรเลย ไม่รู้เลยแม้แต่เริ่มต้นว่าสรุปแล้วออนไลน์คืออะไรที่มาพูดว่าออนไลน์ออนไลน์เนี่ยมันคืออะไรกันแน่ แล้วมันทำเงินได้ด้วยเหรอ ปรากฏว่าพอผ่านไปแค่เดือนครึ่งเท่านั้นนะคะ เธอกลับทำเงินได้ มีรายได้เข้ามา และคนก็ถามเยอะมากเลยว่าทำยังไงอ่ะทำได้ยังไงอ่ะ เดี๋ยวมาฟังเธอกันว่าเธอรู้สึกยังไงบ้าง
สวัสดีค่ะพี่อีทมาจากเพจพยาบาลโลกสวย
อืม
วันนี้เนี่ยรู้สึกดีใจมากนะคะที่ได้มาถ่ายทอดเพราะว่าสิ่งที่พี่อีทอะไม่เคยรู้มาก่อนเลยว่าออนไลน์อะมันคืออะไร
อืม
แล้วมันเปลี่ยนชีวิตเปลี่ยนความสุขของพี่อีทแบบไหนนะคะจากที่แบบเฮ้ยคนไม่มีความรู้อะ
อืม
ไม่เคยเข้ามาเสพไม่เคยมาศึกษาด้านนี้เลยค่ะแค่รู้สึกว่าอยากรู้มันคืออะไรก็เลยตัดสินใจเข้ามาศึกษาค่ะ
เออ เออ แล้วเดือนครึ่งเนี่ยทำเงินได้ยังไงคะ
ก็ทำเงินได้จากคอร์สออนไลน์ขายเมี่ยงก๋วยเตี๋ยวค่ะ
เมี่ยงก๋วยเตี๋ยวยังทำเงินได้เลย
ใช่ค่ะ
เวลาแค่เดือนนิดๆเองใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เออ รู้สึกยังไงบ้าง
โอ้โหมันมหัศจรรย์มากค่ะมันแบบเฮ้ยออนไลน์ทำเงินได้ไม่คิดอะค่ะว่าออนไลน์ที่เราไม่รู้กลับทำเงินได้แล้วแบบมันมีความสุขด้วยเพราะว่าเราได้โฟกัสในสิ่งที่เราชอบ
ตอนที่ได้เงินมาเนี่ย ตอนแรกเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
มันดีใจแบบบอกไม่ถูกทำเงินได้จากออนไลน์ได้แบบทั้งที่แบบไม่คิดว่าจะทำได้เราเพิ่งเรียนมาแค่เดือนครึ่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะโอ้ยกรี๊ดลั่นบ้านเลยค่ะ
อ่าฮะ คิดว่าอะไรที่ทำให้เราทำเงินได้ แล้วก็มีความสุขมากขึ้นด้วยใช่ไหม
ใช่ก็ที่คิดว่าเราทำเงินได้เพราะว่าเราโฟกัสแล้วเราตั้งใจค่ะเราอยากรู้ว่าเฮ้ยออนไลน์มันคืออะไรเราก็เรียนตามที่โค้ชสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะเรียนอย่างเดียวเลยค่ะ
เออ อืม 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 เรียนคอร์สอะไรคะ
เรียนคอร์สสูตรลับ13วิชาเอาชนะโลกออนไลน์ค่ะ
มันดีจริงไหมเนี่ยคอร์สเนี้ย
ก็จากที่ไม่รู้อะไรเลยอะค่ะก็ทำเงินได้ดีจริงไหมล่ะคะอีทก็เป็นตัวยืนยันได้เลยค่ะว่าขอโทษนะคะมันโคตรดีค่ะ
เออ <laughs> ถ้าอย่างนั้นให้หนึ่งอย่างเลยคือเขาต้องโฟกัสใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เราโฟกัสเยอะมาก 5 โมงปุ๊บ
5 โมงปุ๊บเลิกงานบอกหัวหน้าสวัสดีค่ะวันนี้มีเรียนนะคะ
เออ
ก็กลับมาอาบน้ำเปลี่ยนเสื้อผ้าพร้อมเรียนเลยค่ะเพราะว่าโค้ชจะสอนประมาณ2 ทุ่มหรืออะไรเงี้ยค่ะแล้วก็พร้อมเรียนก็จะดูของวิชาวันก่อนหน้านี้ก่อนแล้วก็มารอเรียนของวันนี้วันถัดไปเพราะว่าตั้งใจจริงๆอะไรเงี้ยแล้วมันก็เกิดผลในยุคตอนนี้ดิจิตอลเทคโนโลยีมันเข้ามาเยอะมากเราต้องเอาออฟไลน์เข้าสู่ออนไลน์แล้ว
อ่าฮะ
เราจะไปอยู่ข้างหลังไม่ได้แล้วค่ะ เราต้องมาอยู่ข้างหน้าให้เขารู้ว่ายุคนี้มันต้องออนไลน์นะ แล้วมันช่วยเราได้ มันเสริมรายได้เราได้ด้วยอะค่ะ
ถ้าใครนะคะอยากจะทำเงินบนออนไลน์ มีความสุขด้วย รวยขึ้นด้วย ในเวลาอันสั้น คืออย่างแรกคุณต้องโฟกัส แล้วคุณก็หาทิศทางว่าฉันจะทำอะไรดีสำหรับพี่อีทเลือกการย้ายตัวเองเข้ามาทำในออนไลน์นะคะ แนะนำอะไรเพื่อนๆหน่อย
ก็อยากจะแนะนำว่าเปิดใจก่อน แล้วก็โฟกัส 2 อย่างนี้ค่ะที่อีทใช้ในตอนแรกเลยค่ะ มันจึงเกิดผลลัพธ์ที่มหัศจรรย์สำหรับอีทจากที่แบบไม่ได้คาดหวัง นอกจากโฟกัสเปิดใจแล้วก็คืออย่าคาดหวังสิ่งที่เราไม่คาดหวังอะพอมันตามมามันรู้สึกว่ามันอิ่มเอิบใจอะค่ะว่าเอ้ยมันทำได้จริง ถ้าสนใจสามารถติดตามอีทได้นะคะ ก็ที่เพจพยาบาลโลกสวย ใครที่ไม่รู้อะไรเลยแบบอีทอะค่ะที่พยายามหาอยู่ว่าเฮ้ยเราจะไปเริ่มต้นตรงไหนดีคอร์สนี้คือบอกเลยว่าจากที่ไม่รู้อะไรหรือรู้แล้วนะคะ สูตรลับ 13 วิชาเอาชนะโลกออนไลน์ คุ้มค่ามากไม่ต้องไปลงเรียนแบบเป็นหมื่นเป็นแสนนะคะ ด้วยราคา 10,900 บาท คุณก็คุ้มแล้ว รับรองว่าเพื่อนๆทุกคนนะคะ จะเปลี่ยนชีวิตได้แน่นอนค่ะ อยากให้ทุกคนเป็นเหมือนอีทค่ะ มีความสุขด้วยนะคะ
โอเค ก็บอกเลยว่าคอร์สนี้นะคะโค้ชทำเต็มที่โค้ชให้เกินราคาแล้วก็ให้ด้วยใจจริงๆ แต่ขออย่างเดียวคือคนที่จะเข้ามาเรียนคอร์สเนี้ยคือคุณต้องมุ่งมั่นจริงๆ ไม่ใช่มาเรียนแป๊บๆแล้วก็คิดว่าจะจบเรียนคอร์สเนี้ยคอร์สเดียวจบ เพราะฉะนั้นมันใช้เวลา มันตอบทุกคำถามให้กับคุณได้อยู่ในคอร์สนี้ทำด้วยใจจริงๆ ถ้าใครเอาจริงนะคะ เจอกันในคอร์สค่ะ วันนี้โค้ชใหม่ Image Maker และ
พี่อีทเพจพยาบาลโลกสวยค่ะ
ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย